สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง วันนี้นะคะคุณครูจะมา ทำแบบฝึกหัดทบทวนนะคะ ตั้งแต่บทที่ 1 ถึงที่ 4 กันเลยนะคะ บทที่ 1 จำได้ไหมคะ เกี่ยวกับอะไรนะคะเดี๋ยวครูจะทบทวนให้นะคะ บทที่ 1 ก็จะเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมนะคะ บทที่ 2 ตัวเลขและค่าของจำนวน0ถึง9นะคะ บทที่ 3 ก็เกี่ยวกับการบวกนะคะ บทที่ 4 เกี่ยวกับแบบรูปและความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดทบทวนกันตั้งแต่บทที่ 1 ถึงที่ 4 เลยนะคะ นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 107 นะคะ แบบฝึกหัดทบทวนบทที่ 1 ถึง 4 นะคะ ข้อที่ 1 คำสั่งเขาบอกว่าวงกลมรอบอักษรข้อที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ นักเรียนดูข้อ 1 นะคะ มันจะมีรูปภาพให้ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 5 รูปภาพนี้เขาถามว่าภาพใดอยู่ตรงกลางนะคะ ดูดีๆนะคะ อะไรที่อยู่ตรงกลางนะคะ1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ มาดูกอไก่รูปดาว ขอไข่รูปหัวใจ คอควายรูปดอกไม้ นักเรียนว่าอะไรที่อยู่ตรงกลางนะคะ วงกลมข้อนั้นลงไปนะคะระหว่างกอไก่ขอไข่คอควาย นักเรียนคะ นักเรียนว่าภาพไหนเอ่ย เรามาทำพร้อมกัน ภาพอะไรคะ ภาพหัวใจใช่ไหมคะ มันอยู่ในข้อไหนกอไก่ขอไข่หรือคอควายนะคะมันอยู่ในข้อขอไข่ นักเรียนก็วงกลมข้อขอไข่ลงไปแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ข้อใดมีจำนวนเท่ากับ 8 นะคะ มาดูข้อกอไก่นะคะ ช่วยกันนับนะรูปดาวมีกี่ดวงนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8ข้อขอไข่ดอกไม้ 1 2 3 4 5 6 ต่อไปคอควายรูปสี่เหลี่ยม 1 2 3 4 5 6 7ระหว่างกอไก่ขอไข่และก็คอควาย นักเรียนว่าอันไหนที่มีจำนวนเท่ากับ 8 นะคะ ให้วงกลมข้อนั้นลงไปกอไก่ก็กอไก่นะคะ ถ้าเป็นขอไข่ถูกก็วงกลมขอไข่ คอควายถูกก็วงกลมข้อคอควายนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ข้อใดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราเรียนมาแล้วนะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปไหนเอ่ยกอไก่ ขอไข่ หรือคอควายนะคะวงกลมลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เปิดไปหน้าที่ 108 นะคะ ข้อที่ 4 กันนะคะ ข้อ 4 ถามว่าเลขอะไรมาก่อนเลข 6เลขอะไรล่ะคะที่มาก่อนเลข 6 นะคะกอไก่เลข 7 ขอไข่เลข 6 คอควายเลข 5 นะคะดูดีๆนะคะ ที่มาก่อนเลข 6 คือเลขอะไรนะคะ นักเรียนทำเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ